ไม่มีของถูกและดี และไม่มีของฟรี นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จตุรงค์ การเกษตรครับ พ่อพี่น้องครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่องนะครับ YouTube จตุรงค์ การเกษตรครับ มาไล่ ความหลังครับ ภาพนี้นะครับ เคยลงสู่จอแล้วนะครับ เป็นการใส่ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยคอกนะครับ หลังจากที่ตัดเสร็จนะครับ เป็นอ้อยตอว่าซั่นนะพี่น้องนะครับ พวกนี้จะเป็นพวกตระกูลเคแหละครับ กับอู่ทอง 5 อู่ทอง 6 มันสิบ่แม่นขอนแก่น 3 นะครับ ผมนึงตั้งข้อสังเกตว่าอ้อยเจ้าใหญ่เพิ่นได้ตอ นะครับ มันสิบ่คืออ้อยชาวไร่เฮาธรรมดาเด้พี่น้องนะครับ สิเป็นตอสองแล้วพี่น้องนะครับเนี่ย รถ นะครับ ก็คงปรากฏนะครับ ก่อนเข้าคลิปแล้วนะครับ ที่ ได้ลงนะครับ เป็นรถ หางสกอร์เปียนครับ ที่ตักนะครับ ตักแล้วก็กระจายปุ๋ยนะครับ ทีนี้เวลา นะครับ มันเปลี่ยนมานะครับ เวลาผ่านมาสักระยะหนึ่งนะครับ ผมก็จะตาม นะครับ กลับมาเก็บให้ดูนะครับ พอได้อยู่พี่น้อง ถ้าได้จังซี่มันก็ได้อยู่ พอชื่นใจอยู่ นะครับ ของอ้อยตอนะครับ นี่ นะครับ อย่างนี้ เพราะว่าสูตรที่เขาใช้เนี่ยนะครับ หลังจากตัดเสร็จเขาจะรีบนะครับ ทีมบำรุงเขาจะรีบเข้ามาเลยนะครับ โรยด้วยปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยคอกวัว ปุ๋ยขี้วัวเรานี่แหละ ปุ๋ยคอกเนี่ยนะครับ นี่ อย่างนี้มันเห็นหน้าเห็นหลัง พอมีความหวังนะครับเนี่ย จังซี่มันพอเอาอยู่นะครับ เบิ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ครับ ผมก็สิได้เบิ่งของเขาเจ้านำนะครับ เพิ่นผ่ากออ้อยแล้วเด้นะครับ นะครับ แล้วก็ฝังปุ๋ยไปแล้วนะครับ มันจะออกมาพอดีเลยครับ แต่เพิ่นใส่ปุ๋ย เพิ่นใส่สี่ห้ารอบพุ้นนี่ มันบ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้อง เพราะว่าเงินหลายนะครับ เงินซื้อปุ๋ยหลาย นะครับ นี่ครับอ้อยตอมันต้องแบบนี้นะครับ มันสิหันหน้า มันยังพอยิ้มออกนะครับ แต่ว่าที่ทำได้ก็คือเรื่องปัจจัยเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือที่มันครบ แล้วก็ปุ๋ยนะครับ มันเลยเอาท่านพี่น้องนะครับ เพิ่น จังสี่พ่อ แต่ก็สิเข็นได้ซ้ำนี่แหละนะครับ พ่อไปต่อ3เนี่ย สิบ่ได้แล้วนะครับ ได้ยัก2ต่อแล้วก็หนึ่งอ้อยไม้แล้วก็2ต่อนะครับได้ยังหลายสำหรับพี่น้องนะครับ ไปถึง4บ่ได้หรอกนะครับ กอมันก็จะเริ่มหน่อยลงแล้วนะครับ นี่นะครับ ยิ้มออกอยู่นะครับ สูตรนะครับย้ำอีกทีนะครับใส่ปุ๋ยคอกตัดเสร็จเนี่ยโรยเลยครับปุ๋ยคอกนะครับสั่งปุ๋ยคอกมาโรยแล้วครับ โรยแล้วก็ผ่ากอนะครับ ฝังไถกบไปเลยนะครับเพิ่นใส่ปุ๋ยไปน้ำนะครับปุ๋ยเคมีปุ๋ยวิทยาศาสตร์เท่านี้แหละ นะครับ ใส่ไปเลย นะครับของแน่สอนล่ะครับเพิ่นมาตักอยู่เนี่ยนะครับ เข้ามาเบิ่งนะครับได้อยู่พี่น้องนะครับ เป็นที่ผลเป็นที่น่าประทับใจของเพิ่นอยู่นะครับ นะครับ ยิ้มออกยิ้มออกเอาบอกเลยนะครับ เห็นหน้าเห็นหลังแน่นอนนะครับ ต่อกันช็อต2ครับเบิ่งทางนี้ อ้อยขาวมีอยู่นะครับ ภาพนะครับที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี้นะครับ เป็นอ้อยตอครับ ผลภายหลังจากการบำรุงนะครับ ติดตามนะครับบันทึกนะครับ เป็นแหล่งแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับอย่างใกล้ชิดแปลงไหนที่ลงสู่จอผมก็จะตามเก็บสถิติตามเก็บรูปแบบตามเก็บเนื้อหาตามเก็บวิธีการ นะครับ เบิ่งไว้นะครับเป็นแหล่งเรียนรู้ของผมเองนั่นแหละ แต่ว่าก็เผยแพร่ให้พี่น้องอีกเบิ่งนะครับ พ่อได้ขายโฆษณา <laughs> นะครับ พ่อได้อยู่พี่น้องนะครับดีใจนำเพิ่นอยู่นะครับ รถตักนะครับเพิ่นที่ตักแล้วก็ยืนถอยกลับไปมาของนาสอนนะครับกับทีมงานเพิ่น เนาะนาสอนได้ก็บ่ต้องไปรู้จักนะครับเอาเนื้อหา นี่นะครับ ได้สภาพนี่ผมว่า โอเคนะครับผ่าน นะครับดีใจนำเพิ่นอยู่แต่ว่านะครับต่อไปมันจะเป็นอันนี้ครับ รถส้มรถอะไรจะเข้ามาบำรุงแล้วเพราะว่าหญ้ามันรกนะครับ แต่ว่านะครับเพิ่นบ่ได้หนักอกหนักใจหยังได้เพราะว่าเครื่องมือเพิ่นครบนะครับ เครื่องมือเพิ่นครบนะครับเดี๋ยวก็จะเอารถไถมาขวดออก นะครับ เป็น รถไถโยงบ้างนะครับ รถส้มมฤตยูส้มนะครับ10 กว่าคันเพิ่นก็สิมาฉีดยามาขาดออกนะครับไถกบ ฝังปุ๋ยไปตามระบบนะครับ อะไรวันที่มาดายาคงไม่เอาละเพราะว่ามันเยอะนะครับเดี๋ยวฉีดนะครับถ้าหญ้ามันแรงก็ใช้วิธีการฉีดพ่นเอานะครับ สวยงามครับแต่กอดีนะครับประทับใจนะครับผลภายหลังนะครับ ย้ำให้ดูอีกทีนะครับหลังจากตัดเสร็จนะครับ ใช้วิธีการนะครับ เอารถนะครับ โรยปุ๋ยคอกเลยนะครับแล้วก็ตามด้วย ผ่ากอแล้วก็ฝังกบด้วยปุ๋ยเคมีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผลมันจึงออกมาเป็นอย่างนี้นะครับนี่เป็นอ้อยตอนี่นะครับแล้ว ถูกฝนเข้าไปถูกน้ำฝนนะครับเรียบร้อยเลย นะครับ สวยงามนะครับผ่านโอเค ยังอี พ่อเห็นหน้าเห็นหลังอยู่ครับ ใส่ปุ๋ยกับอีกน้ำอีกแตกอีกพี่น้องเอ้ยนะครับ ผมว่าอ้อยข้าเจ้าบ่มีขาวขาวหน่อยบ่คือของเฮา นะครับ นี่นะครับนาสอนเราสิตักอยู่นี่แหละนะครับ นี่นะครับยังปรากฏร่องรอยขี้วัวอยู่เลยนะครับ ผม เก็บไปเรื่อยแล้วครับ และสันนิษฐานว่าจะเป็นพันอ้อยแล้วล่ะครับ พันอ้อยที่เราใช้ขอนแก่นสามไม่น่าที่จะ ไปได้กับนี่แหละนะครับอันนี้มันเป็นขอนแก่นสามเนี่ยมันจะเป็นตระกูลเคครับ พวกอูท่องเนี่ยครับ เนี่ยนะครับ นะ นะครับนี่ครับยังไม่ได้ย่อยสลายเลยครับขี้วัวนะครับ นี่นะครับขี้วัว ไม่ว่าแปลงไหนผ่านครับ อ้อยเพิ่นงาม เป็นแหล่งเรียนรู้นะครับชั้นดีนะครับแล้วบ่เป็นอ้อยขาวนำนะครับ โอ้คักคักพี่น้องนะครับประทับใจอยู่ งามของเพิ่นอยู่สูตรเพิ่น นะครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับ